วาน
อิหยัง
ซื้อพลาสเตอร์แน่
เอา เป็นหยัง
นี่เลย
ไปเฮ็ดหยังมา
เอ้า ก็เตะบอลเนาะไม่ได้นั่งขายของซื้อได้ล่ะ
กลับไปไป
โอ้ยหยอกไงเธอ
ใส่เอามาเบิง
นี่เด็
โอ้ย มาได้มือสองมือได้แผลเลยติ
งาม งามบ่
เกม แล้วกล่องยายแม่แน่
โอ้ยว่าเป็นหยังดอกแผลซะมีนึง
บ่ได้มันต้องล้างแผลก่อน
ห่วย เอ้ยมานี่เลยไม่ต้องล่างหรอกติดเลยติดเลย
เอาสันติดไหมา โอ้ย เจ็บบ่
ว่าปันใดดอกซ้ำนี้นึง แล้ว พอเราอยู่บ้านปะ
บ่ไปข้างนอกท่านได้กลับมาอยู่
ผู้ใดอีกล่ะแม่
นี่เด้นักการอยู่ข้างบ้านเฮาหมู่แม่เอง
หมู่แม่อีกล่ะติ มื้อเช้าแม่ก็พามาสอง หมู่ผู้ชายแม่หลายแท้น้อ
หมู่หลายเตะ
เกม ไปเล่นเกมไป ปุ่น
อืม
จ้า
สอบฉีดหมดแม่
ได้จ้า เศร้าบาท
ขอเซ็นไว้นะเด้อ
เดี๋ยวก่อน ยามไหนเงินสิออกอันเก่าท่านไหนขึ้นอยู่
เดี๋ยวเงินก็ออกแล้ว
เอ้า พ่อสวัสดีครับ
ไผพอมึง พุ่นพอมึงบักบักซาดหมาพุ่น
ปาดบักนี่มือกล้าด่ากูบักอัปปี
แล้วมึงเป็นไผกูสิบ่กล้าด่าอันนกมึงน่ะเด้อนกมึงน่ะเด้อห้องบ่ได้รับบ่ได้นอนคนสิรับสินอนก็บ่ได้นอนห้องกี้กี้กี้อยู่กูสิลาบจักมือกูสิลาบ
ไปเลี้ยงทั้งหัวมึงอยู่บ่ บักการมึงกลับมาที่นี่ไปอยู่หาที่แตกบ่
มาลากเอาลูกมึงกลับไปเลย
อยู่ให้เขามาด่าพ่อมึงติ ผู้สาวหมดบ้านมึงหูจักไปมัก
อันพ่อครับไปแล้วเนี่ยครับ
เอากองไว้หันละ พลาสเตอร์กูบ่ขาย เอาทิม
ติดแล้วไหม
เดี๋ยวกูเปิดร้านค้าขายพลาสเตอร์ดอก
นี่เขาว่าซื้อยังนี่ ซื้อคือเส้น เส้นเส้นอีกแล้ว